สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชม วันนี้เรามาพูดถึงการแพร่ระบาดโควิด -19 รอบที่ 3 จากคลัสเตอร์ทองหล่อเป็นแหล่งต้นตอการแพร่เชื้อ ตอนนี้ตัวเลขติดต่อกันในแต่ละวันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูง เกินหลักพันติดต่อกันมาแล้วกว่า 1 สัปดาห์และกระจายทั่วครบทั้ง 77 จังหวัด แสดงให้เห็นถึงความสาหัสว่าการระบาดระลอกนี้หนักหนาที่สุดนับตั้งแต่ประเทศไทยต้องเผชิญสถานการณ์โควิด -19 ระบาดมาหนักกว่ารอบแรกตอนต้นปี 2563 และรอบที่ 2 ในตอนปลายปี 2563 แต่รัฐบาลโดยศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือสบคที่มีบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกลาโหมเป็นผู้อำนวยการสบคตัดสินใจเลือกที่จะไม่มีการล็อกดาวน์และไม่มีการเคอร์ฟิวต่างจากการแพร่ระบาดรอบแรกตั้งแต่ต้นปี 2563 ที่เพียงตัวเลขมีผู้ติดเชื้อวันหนึ่งหลักร้อยสบคก็ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวห้ามออกจากเคหสถานห้ามเดินทางข้ามจังหวัดให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติรอบนี้สบคมีคำสั่งเพียงกำหนดพื้นที่สีแดงพื้นที่สีส้มปิดสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารกำหนดเวลาเปิดปิดห้างสรรพสินค้าขณะที่กิจกรรมอื่นๆก็ยังให้ทำได้เกือบจะปกติแน่นอนว่าสถานบันเทิงจะต้องปิดอย่างแน่นอนสบคเลือกปิดสถานบันเทิงอย่างน้อย 14 วันเพราะเห็นว่าเป็นแหล่งกระจายเชื้อตัวร้ายที่นำมาสู่การแพร่ระบาดใหญ่ในรอบนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่นถ้าไม่มีการปิดสถานที่อโคจรเหล่านี้ก็คงจะโดนด่าสนั่นเมืองเพราะประชาชนโกรธและแค้นพวกสถานบันเทิงทำคนรวยติดเชื้อแต่คนจนซวยแต่ในจังหวะนี้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าการที่สบคตัดสินใจไม่ใช้ยาแรงทั้งที่มีทีมแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนำเสนอเพื่อหวังจะชัตดาวน์โควิด -19 ในรอบนี้โดยเร็วส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ากระแสสังคมไม่เอาด้วยกับการล็อกดาวน์กับอีกปัจจัยที่สำคัญนั่นก็คือการล็อกดาวน์หรือประกาศเคอร์ฟิวจะนำมาซึ่งการกระทบกระเทือนต่อ เศรษฐกิจในภาพรวมอย่างมากมีการหยุดชะงักของหลายๆกิจการกระทบกระเทือนลูกจ้างแรงงานหาเช้ากินค่ำหากใช้ยาแรงรัฐบาลจะต้องรับประกันรายได้การจ้างงานคนเหล่านี้อย่างไรมีผลต้องควักกระเป๋าแจกเงินตามสูตรถนัดต้องยอมรับว่าแม้รัฐบาลจะยืนยันว่ายังมีเงินเหลือเพียงพอที่จะเยียวยาประชาชนและสามารถกู้เงินมาใช้ได้แต่ถ้าเอาจริงๆก็รู้กันดีว่าไม่ได้เหลือมากมายอย่างเหลือเฟือขนาดนั้นหากย้อนกลับไปดูก่อนโควิด -19 จะระบาดหนักๆในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ยังหารือกันในเรื่องการจัดเก็บภาษีไม่ตรงเป้าอยู่เลยซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงภาวะการเงินการคลังของประเทศอยู่เหมือนกันว่าไม่ค่อยจะดีนักถ้าตอนนี้รัฐบาลมีเงินเหลือศบคกดล็อกดาวน์เคอร์ฟิวไปแล้วเพื่อให้มันเจ็บแต่จบไม่แทงกักออกมาตรการแบบกลัวคนด่าแบบนี้รัฐบาลออกมาตรการคราวนี้ปิดแค่สถานที่อโคจรเพื่อจะได้เยียวยาเฉพาะกลุ่มเฉพาะจุดที่ได้รับผลกระทบจริงๆไม่ต้องไปหว่านแหเหมือนครั้งก่อนๆเพราะมีข้อจำกัดที่ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ไม่ว่ากระแสสังคมหรือภาวะทางการเงินการคลังก็ยังต้องเก็บไว้ใช้อย่างอื่นมาตรการที่ออกมาจึงเข้มได้ที่สุดเท่านี้หากคิดให้ดีการระบาดรอบนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าที่ผ่านมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ขับรถปล่อยมือหลงละเลงไม่นึกว่าโควิดจะกลับมาเล่นงานซ้ำอีกรอบเลยไม่มีการเตรียมแผนการเอาไว้ในกรณีระบาดหนักๆเลยเช่นเดียวกับการหามาตรการช่วยเหลือเยียวยาก็ไม่ได้มีการคิดเอาไว้ล่วงหน้าว่าถ้าเกิดมีการระบาดอีกรอบจะทำอย่างไรนอกจากการแจกเงินให้กับประชาชนแต่เงินก็ไม่มีแล้วที่ผ่านมารัฐบาลมุ่งแต่ที่จะเดินหน้าเปิดประเทศเพื่อหวังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคท่องเที่ยวจนเหมือนประมาทเลินเล่อไปว่ามันไม่มีทางที่โควิดจะกลับมาระบาดหนักอีกครั้งในประเทศไทยพอเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักในรอบนี้ขึ้นมาเลยตั้งตัวไม่ทันไม่มีแผนการรับมืออะไรเลยอย่างที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์เองก็ออกอาการปรงๆว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดประโยคนี้มันก็ตีความในทางลบมากกว่าบวกเมื่อออกจากปากผู้นำที่ราวกับรับสาภาพว่าทำอะไรไม่ได้เหมือนปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมดังนั้นมาตรการที่ออกมาน่าจะเป็นมาตรการที่เข้มที่สุดเท่าที่พอจะทำได้แล้วหลังจากนี้รัฐบาลก็คงทำได้แต่ภาวนาให้ตัวเลขมันลดลงโดยเร็วกับเตรียมหามาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐเพราะว่ามันทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้และปัญหาที่คิดไม่ถึงก็เกิดขึ้นก็คือประชาชนเองก็ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะให้ความร่วมมือกับภาครัฐเนื่องจากที่ผ่านมาประชาชนส่วนใหญ่ตั้งการสูง ดูแลตัวเองมาตลอดแต่การระบาดของโควิด -19 ใน2ระลอกล่าสุดเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลโดยตรงไม่ว่าจะเป็นความหละหลวมหรือการทุจริตของเจ้าหน้าที่ของรัฐปล่อยให้มีขบวนการขนแรงงานเถื่อนเข้ามาตามจังหวัดชายแดนจนจังหวัดสมุทรสาครต้องเลี่ยงเพราะการแพร่ระบาดของโควิด -19 และหนนี้เจ้าที่ตำรวจของรัฐก็ปล่อยปละละเลยเปิดแหล่งอโคจรเปิดมั่วสุมกันยันสว่างจนกลายเป็นต้นตอใหญ่มีนักการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูงกาดตกเป็นพวกกระจายโรคร้ายตัวร้ายเสียเองรัฐบาลเลยน้ำท่วมปากกันหมดรอบนี้ไม่มีใครกล้าออกมาตำหนิประชาชนเพราะรู้กันอยู่เต็มอกว่าโควิด -19 ระบาดอีกครั้งเพราะอะไรมาจากใครขืนพลาดไปจะกลายเป็นขว้างงูไม่พ้นคอตัวเองข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News1 วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ